โอ้ ฮังบักใหญ่เลยครับ ครับ มีเป็ดไก่บ้านครับ เป็ดเป็นๆ เลยครับ เป็ดหนู ดอกกระเจียว กุ้งฝอยเป็นๆ เลย เขาเจ้าไปส่อนมาจั่งใดหลายคักหลายเนี่ย ควนเด้อครับเด้อ ควนบ้านเฮา แดงสุด โอ้ย ต่อฮังบักใหญ่เลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ป๋าราชพาทัวร์สิพามาเบิ่งตลาดลาวอยู่บางบอนครับ เขตบางบอนเด้อพี่น้อง เขาเจ้าบอกว่ามีตลาดขายของลาวของหยังหลายอย่างหลายแนว ไป ไปเบิ่งกัน มื้อนี้จะพาไปเบิ่ง ไป มาก็มีกุ้งถุงบักใหญ่เลยครับ ถุงละ 300 โล โอ้ กล้วยก็มี มีเผิ้ง เผิ้งมิ่มฮังบักใหญ่เลยครับ
มีตัวอ่อนด้วยใช่ไหม
ครับ นี่เลยมิ่ม โอ้ ฮังบักใหญ่เลยครับ เต้า ขอถ่ายรูปจักหน่อยหน่อยเด้อ
ผึ้ง ผึ้ง
ผึ้ง
ไม่ใช่ผึ้งอะไร มิ้มเหรอ
มิ่มครับ มิ่ม มิ่ม
มิ่มเนี่ย
ครับ มิ่ม มิ่ม โอ้ คนหลาย มื้อนี้มาแต่เช้าเลยครับเด้อ 6 โมง 7 โมง ได้แล้วบ่แนวกิน
5 บาทค่ะ 5 บาท
เป็ดไก่ก็มีเด้อครับเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดเด้อ ไก่บ้านโลละ 190 อยู่ตลาดบางบอนเด้อครับ เพิ่นเฮ็ด สับให้ คั่วให้ครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ครับ ยังแต่ต้มแหละครับ คันอยากต้มก็เอาข่าตะไคร้มาให้เพิ่นพร้อมเลยก็ได้ <laughs> ครับ มีเป็ดไก่บ้านครับ เป็ดเป็นๆ เลยครับ เป็ดนี่ โอ้ย เป็ดเทศ ไก่บ้านเนี่ย ไก่บ้านโล 190 ตัวใหญ่ๆ ครับ ดอกตะเกียวก็มี ดอกตะเกียว นี่ครับ ผักอีสานบ้านเฮา ผักหลายอย่างหลายแนว ข่าก็มีเด้อครับ โอ้ ข่าขาวจุนพูน บักหอย ปลาดุก บักกอก มีเบิดครับ ของบ้านเฮา ของอีสานบ้านเฮา อยากกินหยัง บ่ต้องไปไกล บ่ต้องไปฮอดบ้านดอก มีเบิดซุอย่างครับ หนูก็มีครับ หนู หนูตัวบักใหญ่ เอามาทางนี้ครับ นี่ปลา ปลากด ปลาขาวน้อย นี่ปลามาจากบ้านเฮาเลยเด้อครับนี่
มาดูกันก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ
หอยก็มีครับ
ขายให้นะลูกเกียร์สามถุง
หอย
150 นี่ขายให้น้องคนสวยคนนี้เด้นี่ นี่ 150
ปลาเข็งก็โตบักใหญ่ โอ้
ไม่เอาเหรอคะ ทำไมคะ ผมไม่เอาเหรอคะ
เขียดน้อยบ่
เขียดน้อย
โอ้ กบก็มีครับ กบนาครับ กบเพิ่นใส่เบ็ดมาใหม่ๆ ครับ กุ้ง โอ้ย กุ้งฝอยเขาเจ้าไปเอามาจั่งใด กุ้งฝอย กุ้งฝอยเป็นๆ เลย เขาเจ้าไปซ่อนมาจั่งใด หลายคักหลายเนี่ย ฮวกก็มี
เนี่ย
ครับ ผักอันนี้ไปซุปก็สิแซ่บนะครับ เห็ดกระด้างก็มี ขาวจั๊วอ่อนๆ นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ของลาว มีเบิดซุอย่างซุแนว เทิงกุ้ง เทิงบักกอก บักนั่นก็มี ได้หยังไปกินน้อ อุ้ย หน่อไม้ โอ้ย หน่อไม้เขาเจ้ากองยุ่นพูนเลยครับ ต้มไว้แล้วก็มี หน่อไม้ เทิงเห็ด บักอึก โอ้ย หลายคัก หอยก็หลายเด้อครับเด้อ นี่ โอ้ย ตลาดลาว ของลาว เขียด เขียดก็มี หอย หอยนา หอยปัง หอยปังโลละ 60 บาทครับ หอย ปลาดุกน้อย กบนาก็มี ปลาไหล โอ้ หลายอย่างหลายแนวครับ ของหอย หอยก็มี ปลาขาว ปลาขาวสร้อย
เอาได้
กบ กบเขาเจ้าสิเหี่ยแล้ว กบเป็นถุง กบ ตั๊กแตนก็มีครับนี่ โอ้ย ตั๊กแตนเป็นถุงเลย หอยหวานก็มี บักพีพวน
บักพีพวน
บักพีพวนเด้อครับเด้อ พีพวนบ้านเฮา แดงสุกแดงจึ่งขึ่ง พีพวน กบ ปลาก็มีพุ้น ปลา ปลาหยังนี่ ปลาเนื้ออ่อน ดอกกระเจียวก็มี โอ้ หน่อไม้หน่อไหล หน่อไม้ก็หลาย เห็ดก็หลายครับ โอ้ เห็ดเผิ้งเด้อครับนี่ เห็ดเผิ้ง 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 แล้วก็บักเม่า บักเม่านะ บักเม่าก็มี บักเม่าก็มีนะพี่น้อง โอ้ บักเม่าสุกแดงจึ่งขึ่ง เบิ่งเอาโลด ของลาวของหยังเฮา ไข่ผำก็มี ฮวกก็มี จักจะกินอีหยังดี หลายอย่างหลายแนว ปลาไหลก็มี โอ้ย ต่อฮังบักใหญ่เลยครับ ต่อก็มีเด้อ
บ่มีแข้งสด
ต่อก็มี โอ้ย ต่อครับ เป็นแม่ เบิ่งแม่มันเด้อ ดิ้นนมแนมนมแนมอยู่พุ้น ฮังบักใหญ่ กิโล กิโล ถาดจักบาท ถาดละ 100
100 ครับ
โอ้ บักกิโลถาดละ 100 ครับ กิโลหุ่นเต่า ครับผม ขอบ
ได้เลย
กิโล
ลงดักแด้
ครับ หอยก็มี กิโลแมงแคง นี่หอย หอยอิหยัง หอยอิหยังครับพี่น้อง มันคือหอยอิหยัง ดักแด้ก็มี ตลาดใหญ่อีหลีเด้อครับพี่น้อง ใหญ่คักตลาด ตลาดเขาเจ้าใหญ่หลาย ตลาดก็ใหญ่ คนก็หลาย นี่หน่อไม้ ปลาดุก อีปู เทิงไก่เทิงหยัง น่องงัวก็มี
40 เลยค่ะ
หมู
อะไรไหมจ๊ะ เลือกเลยจ้า ปลาตะเพียนไข่จ้า
ปลาตะเพียนไข่ โอ้ ครับ โลละ 90 บาทเด้อพี่น้อง กบก็มี กบนา
ปลาในไข่ 90 บาท
ปลาในก็มี ปลากด ปลากดโลละ 200 ครับ ปลากดโลละ 200 ปลาดุกโลละ 100 ปลาดุกนาเฮาโลละ 100 ปลากด ปลาใน ปลาเขื่อน ปลาน้ำโขง ปลานั่นแหละครับ คุณ เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดไข่ ถั่วดินก็มี หน่อไม้ หน่อไม้หลายเลยพี่น้อง หน่อไม้ ของอยู่ของกินอีสานบ้านเฮา มีเบิดเด้อ นี่นก นกก็มี นกหนู ปลาเนื้ออ่อน กอยก็มี กอย บักเบน ผักอันนี้นะ ผักแว่นงามเลยวะ ตั๊กแตน ปลาตังก้าก็มี ตั๊กแตนก็มีเด้อ
38 จ้า แถมคุณตู้คุณตู้ให้
ปลา
ถุงให้กะแถมจ้า
เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งก็มี เห็ดเผิ้ง โอ้ บักพีพวนก็มีเด้อครับ บักพีพวนก็มี หน่อไม้ หน่อไหล ผัก นี่ กบ ผักมีสี่ใบก็หลาย ปลาเนื้ออ่อน ปลาหยัง ปลาดุก กบ
โอ้ บักเชือกมันสุกมันสิหอมมันไว้เด้อ มันเหี่ยวหอม
โอ้ย เหี่ยวๆ คนมากินได้ปะนี่
กิน ข่อยกินนะ
โอ้ย กินผู้เดียวนึง
เอา 20 บาทก็ได้จ้ะนี่ 20 บาท
ฮะ
20 บาท
ส้มปลาตอง 10 บาท 10 บาทค่ะ คั้นเองนะแซ่บเด้อ อันนี้แจ่วแมงดาจ้า
อีหยังนี่ยาย กบบ่
เออ ว่ากบครับ
ไม้จักบาท
60 บาทลูก
เอามาให้ ว่ากบ เอามาให้ผมไม้หนึ่งแม่
ครับผม
แล้วก็ส้มนี่นี่ ส้ม จ้ะ จักบาท
นี่ส้มปลาตองแม่คั้นเองแซ่บ
จักบาทครับ
10 บาท
เอาครับ เอาจักสองอัน แซ่บ เอาสองอันแม่ สองอัน
ครับ
ครับ นกแล้วก็มี
รับประกัน รับประกัน
นกก็มี
คนนกไก่นา
นกก็มี
นี่นกกระจอก นกไก่นา นกขุม นกเป็ด นกเขา
นกไก่นา นกเป็ด นกเขา มีเบิดซุอย่างซุแนวเด้อครับ
นกอันนี้โตเท่าใดนี่
แม่นกเป็ดตัวใดแม่
ครับผม 150
150 ครับ เป็นดัดนั่นกิน แม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ของแม่เรามีซุอย่างซุแนวเด้อครับเด้อ
แซ่บ รับประกัน รับประกัน
ครับ ของแซ่บ
นี่แกแมงดาเฮ็ดสุกแล้ว สุกแล้วมาเฮ็ดหนูเอาไปกินหนูสิ
เอาไป เอาไป ไปใส่ถุง ใส่ถุงไป ใส่ถุงไป
40
เอาข่าอ่อนให้สองมัด สามมัดด้วย สองมัดด้วยแม่
10 บาท 10 บาท
โอ
เอาสามมัด 50เด้อ
้ อ๋อนั่นเอาแม่เราถามให้แถมให้ถุงบักใหญ่เลยครับ
150 บาทเลยแม่อยู่กาฬสินธุ์นะลูก
ครับแม่อยู่กาฬสินธุ์นะครับมาเด้อมาเด้อ
ครับผม บ้านของแม่อยู่กาฬสินธุ์ข้าวเมาข้าวเมาเนื้อบอยมีเบิดครับ
กาฬสินธุ์ข้าวเมาข้าวเมาก็มีครับ มาทุกอาทิตย์แม่นบ่แม่
จ้าทุกอาทิตย์ครับผมได้กินกัน
ครับ แม่เรามาทุกอาทิตย์เด้อครับเด้อ
มาเลยจ้าอยู่กาฬสินธุ์ครับที่นี่ละ
กาฬสินธุ์มาโลดเจ้ากาฬสินธุ์เฮาทั้งหลาย
พูดงัวหน่อยงัวหน่อยงัวหน่อยมีเบิด้
โอ ยงัวน้อยงัวน้อยก็มีครับนี่น้อยของแท้ครับงัวน้อยงัวน้อย
50 บาทครับ โอ้ จ้า เอาแค่นี้เลยเอาเงินมา เงินน่ะมีไหม พูดนุกกันนะนุกอะไรมีหมด
9 บาทค่ะ 190 บาทค่ะพี่190โลสองค่ะพี่
เอาเลยจ้า
ครับ
ครับผมกาฬสินธุ์จ้ากาฬสินธุ์มาเลย
โอ้ย
ปลาดุกโลละ100ค่ะพี่100เดียว
เออจ้าโลครึ่งโล
ครับ
老百姓不
ครับ
ผม
ครับ
จ้ามาเลย
หัวมาหัวมาพี่ ตกข้าวตัวละ80 บาท2ตัว150เลย
จานละ100จ้า100เดียว
อืม
อย่าปล่อย อย่าปล่อย
หน่อไม้หน่อไหล กบ กบหน้าหูยกบหน่อยครับ เบิ่งเด้อ กบหน่อยเฮากบหน้ามาจาก ปิ้งปลาพร้อม ปิ้งปลาขาวไม้จักบาทครับ
30 บาทครับ
เอาให้จักไม้นะ ปิ้ง เขาเจ้าปิ้งไปให้อยู่ให้กินเด้อครับเด้อ
หมดแล้วตำมานั้นแล้วตำตอนเที่ยง ชุดจักบาทนี่เอ้ยกล้วยชุดละ30ค่ะ
ถุงละ30 บาทครับ
สุกแล้วมีบ่ปลาขาวให้ผมจักไม้นะ
เอาสุด
เหลือไม้เดียวครับ
เอามาไม้หนึ่ง
แบบ มา จ้ะกล้วย
ครับได้30 บาทไม้หนึ่ง ครับ ได้ละแนวอยากแนวกิน
เอาถ่ายค่ะ ถ่ายค่ะ ถ่าย
<laughs> ขายดีบ่แม่
ขายเปร่ง
ขายดีบ่
ก็เรื่อยๆ อยู่จ้า
เออ แม่เราขายดีอยู่เด้อครับเด้อ ซี้นงัว
คนเยอะจังวะ
อันนี้ทรงกระเช้าค่ะ